วันนี้นะคะ เราจะอัดยาแล้วก็ไวตามินให้ไก่ ไก่ป่วยอยู่นะคะ มาดูกันว่ามันจะรอดหรือว่ามันจะตายยกคอก ถ้าเห็นมีการถ่ายคลิปอยู่เรื่อยๆนะคะ หลังจากวันนี้ไปถ่ายคลิปไก่ก็แสดงว่ามันรอด แต่ถ้าไม่เห็นการถ่ายคลิปเลย แสดงว่ามันตายยกคอกนะคะ เราเจอไก่ป่วยอยู่สองตัวนะคะ นี่ ไก่ป่วยอยู่สองตัว อันนี้ป่วยหนักนะคะ อยู่สองตัว อันนี้อาจจะมีอาการนิดๆ อันนี้ก็เนี่ย มีอาการนิดๆนะคะยังไม่ถึงกับหนักมาก เดี๋ยวเราจะอัดยา